คุณมีบุญสูงมาเกิดหรือไม่ สังเกตจากใครมีสิบข้อต่อไปนี้ ลักษณะคนมีบุญสูงมาเกิด ให้สังเกตลักษณะแปลกๆนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ คุณรู้หรือไม่ว่าคนมีบุญมาเกิดจะมีสิบลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากคนทั่วไป ในหลักความเชื่อทางพุทธศาสนา การที่คนเราจะเกิดมาในชาตินี้ และมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรมดีที่สั่งสมมา แต่ชาติปางก่อน บุคคลที่ถือกำเนิดขึ้นมา พร้อมกับบุญมาก จะมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากคนทั่วไปในหลายๆด้านซึ่งสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรม บุคลิกภาพ และแนวทางการดำเนินชีวิตของพวกเขา โดยลักษณะเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์ของการกระทำที่ดีที่เคยทำมาแล้ว หนึ่ง มีจิตใจเมตตากรุณา โดยธรรมชาติ คนที่มีบุญมาเกิด มักมีจิตใจที่อ่อนโยนมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์และเพื่อนมนุษย์โดยธรรมชาติ พวกเขามีความปรารถนาอยากให้ผู้อื่นมีความสุข และไม่สามารถเพิกเฉยต่อความทุกข์ของคนรอบข้าง โดยความเมตตานี้ไม่ได้เกิดจากการถูกสั่งสอนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเองตั้งแต่เกิดราวกับเป็นธรรมชาติของพวกเขาเองบุคคลเหล่านี้มักมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจสูง พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนมีความทุกข์ของตัวเอง และพยายามไม่ตัดสิน หรือวิจารณ์ใคร โดยไม่จำเป็น พวกเขาเลือกที่จะให้กำลังใจ และสนับสนุนผู้อื่น แทนที่จะซ้ำเติม เมื่อเห็นคนลำบาก พวกเขาจะรีบเข้าไปช่วยเหลือ โดยไม่ลังเลแม้จะไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆ อีกหนึ่งลักษณะของคนที่มีเมตตากรุณา คือพวกเขาจะไม่รู้สึกอิจฉา หรือริษยาผู้อื่น เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ พวกเขากลับรู้สึกยินดี และพร้อมสนับสนุน เพราะพวกเขาเข้าใจว่าโลกนี้มีความพอเพียงสำหรับทุกคนและความสุขที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการเอาชนะใคร แต่เกิดจากการช่วยเหลือและแบ่งปัน สอง มีปัญญาเฉียบแหลมกว่าคนทั่วไป บุคคลที่มีบุญมาเกิดมักมีปัญญาที่เป็นเลิศ ไม่ใช่เพียงในเชิงความรู้ทางวิชาการ แต่ยังรวมถึง ปัญญาทางธรรมะ และปัญญาในการใช้ชีวิต พวกเขามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ สามารถมองเห็นเหตุและผล ของสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้หมายถึง ความสามารถในการท่องจำ หรือทำข้อสอบได้คะแนนสูงเสมอไป แต่เป็นความสามารถในการแยกแยะสิ่งที่ถูกต้อง และผิดพลาด สามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล และสามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้โดยไม่หวั่นไหว คนเหล่านี้มักมีมุมมองที่ลึกซึ้งต่อชีวิต ไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ และมักมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา อีกจุดเด่นของคนที่มีปัญญาสูง คือพวกเขามักมีความสามารถในการสอนหรืออธิบายสิ่งต่างๆ ให้ผู้คนเข้าใจได้ง่าย พวกเขาไม่ได้เพียงแต่เข้าใจเรื่องราวต่างๆด้วยตัวเอง แต่ยังสามารถถ่ายทอดความรู้นั้นให้กับผู้อื่นได้อย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขากลายเป็นที่ปรึกษาหรือผู้นำทางความคิด ในกลุ่มสังคมของตน สาม มีสัญชาตญาณที่แม่นยำ และมองการไกล คนที่มีบุญมาเกิดมักมีสัมผัสที่หก หรือสัญชาตญาณที่แม่นยำกว่าคนทั่วไป พวกเขาสามารถรับรู้ถึงพลังงานรอบตัว และสามารถเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยข้อมูลมากมาย สิ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถคาดการณ์อนาคตได้ดี และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน สัญชาตญาณที่แม่นยำนี้เกิดจากจิตที่สงบและใจที่สะอาด คนที่มีบุญมักฝึกฝนจิตของตนเองมาตั้งแต่อดีตชาติ ทำให้พวกเขามีความสามารถในการรับรู้สิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เช่นพลังงานของคน สถานที่ หรือเหตุการณ์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ลักษณะนี้ทำให้พวกเขาสามารถป้องกันตนเองจากอันตรายได้ดี พวกเขามักมีลางสังหรณ์ที่เตือนให้ระวังเมื่อกำลังจะเกิดเรื่องไม่ดี และมักมีไหวพริบในการหาทางออกจากสถานการณ์ที่ลำบากได้อย่างชาญฉลาด นอกจากนี้พวกเขายังสามารถเข้าใจแนวโน้มของเหตุการณ์ในระยะยาว ทำให้สามารถวางแผนชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ มีร่างกายแข็งแรงและไม่เจ็บป่วยง่าย สุขภาพที่ดีมักเป็นหนึ่งในเครื่องหมายของผู้ที่มีบุญมาเกิด พวกเขามักมีร่างกายที่แข็งแรง เจ็บป่วยยาก และแม้จะป่วยก็สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว นี่เป็นผลจากกรรมดีที่เคยสั่งสมมา เช่นการดูแลสุขภาพ การไม่เบียดเบียนผู้อื่น และการใช้ชีวิตอย่างสมดุล การมีสุขภาพดีไม่ได้หมายถึงแค่การมีร่างกายที่แข็งแรงเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงสุขภาพจิตที่ดีด้วย คนมีบุญมักเป็นคนที่มีจิตใจที่สงบ ไม่เครียดง่าย และสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดี ซึ่งส่งผลให้ระบบภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้คนเหล่านี้มักมีนิสัยที่ส่งเสริมสุขภาพที่ดี เช่นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และการใช้ชีวิตที่ไม่สุ่มเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะพวกเขาถูกบังคับให้ทำ แต่เพราะจิตใต้สำนึกของพวกเขารู้ว่าสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ ห้า มีเสน่ห์และดึงดูดผู้คนโดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์ของคนที่มีบุญไม่ได้มาจากรูปร่างหน้าตาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพลังงานภายในที่เปล่งออกมา พวกเขามักเป็นที่รักของผู้คนรอบข้าง และได้รับความเคารพนับถือโดยธรรมชาติ แม้จะไม่ได้พยายามเรียกร้องความสนใจ แต่คนรอบตัวก็มักอยากเข้าใกล้ และพูดคุยกับพวกเขา พลังงานบวกที่พวกเขาส่งออกไป ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ เมื่ออยู่ใกล้คนเหล่านี้ มักมีรอยยิ้มที่จริงใจ มีคำพูดที่อ่อนโยน และมีอารมณ์ขัน ที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความสุข อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือความจริงใจ พวกเขาไม่เสแสร้ง หรือสร้างภาพ คนที่พบเจอพวกเขาจะรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ และมีเจตนาที่ดีต่อผู้อื่น ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขามักได้รับโอกาสดีๆในชีวิต หก มีความอดทนและความเข้มแข็งทางจิตใจ คนที่มีบุญมาเกิด มักมีจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคง่ายๆ พวกเขาอาจต้องเผชิญกับปัญหาเหมือนคนทั่วไป แต่สิ่งที่แตกต่างคือ พวกเขาสามารถอดทนและก้าวข้ามความทุกข์ได้โดยไม่จมปลัก คนเหล่านี้มักจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่โกรธหรือเศร้าง่ายๆ และมีพลังใจที่ช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปได้เสมอ เจ็ด ประสบความสำเร็จในชีวิตโดยไม่ต้องดิ้นรนมาก หลายคนที่เกิดมาพร้อมบุญ มักมีชีวิตที่ราบรื่นกว่าคนอื่น พวกเขาไม่จำเป็นต้องพยายามมากเท่าคนทั่วไป แต่กลับสามารถดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาหาตัวเองได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้ต้องทำงานหนักเลย แต่เป็นเพราะบุญเก่าที่สะสมมา ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนง่ายขึ้น และไม่ต้องฝืนชีวิตมากเกินไป แปด มีนิสัยชอบทำบุญ และช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน คนมีบุญมักจะมีจิตใจโอบอ้อมอารี และรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น แม้ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากมาย แต่ก็ยังมีน้ำใจแบ่งปันเสมอ นี่เป็นเพราะจิตใต้สำนึกของพวกเขา รู้ว่าการให้เป็นสิ่งสำคัญ และเป็นหนทางหนึ่งที่จะรักษาบุญกุศล ให้คงอยู่ต่อไป เก้า มีสติสัมปชัญญะ และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี คนที่มีบุญมาเกิด จะไม่ปล่อยให้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผล พวกเขามักจะมีสติสัมปชัญญะ รู้จักไตร่ตรองก่อนตัดสินใจ และไม่วู่วาม ไม่ว่าพวกเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันแค่ไหน ก็ยังสามารถควบคุมตนเองได้ดี เพราะจิตใจของพวกเขาฝึกฝนมาแล้วจากอดีตชาติ สิบ มีความสงบในจิตใจและใฝ่หาธรรมะ สุดท้ายคนที่มีบุญ มักจะเป็นผู้ที่รักสงบ ไม่ยึดติดกับวัตถุ หรือความสุขทางโลกมากเกินไป พวกเขามักแสวงหาสัจธรรมของชีวิต สนใจในศีล สมาธิ และปัญญา เพราะลึกๆแล้วพวกเขารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ คือหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง จากที่ได้กล่าวถึงสิบลักษณะของคนมีบุญมาเกิด ในคลิปนี้เราจะเห็นได้ว่าบุญที่สะสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อน มีผลต่อชีวิตในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางจิตใจ ปัญญา หรือพฤติกรรม การเกิดมาพร้อมกับบุญ ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลจากการกระทำที่ดีในอดีต ที่ส่งผลให้บุคคลเหล่านั้น มีชีวิตที่ราบรื่น และเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ ลักษณะต่างๆที่กล่าวถึง เช่นการมีจิตใจเมตตากรุณา ปัญญาที่เฉียบแหลม ความสามารถในการมองการไกล หรือแม้แต่สุขภาพที่ดี ล้วนเป็นสิ่งที่สังเกตได้จากคนที่มีบุญมาก และสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากการกระทำดีในอดีตชาติ ซึ่งทำให้พวกเขามีพลังในตัวเอง ที่แตกต่างจากคนทั่วไป อย่างไรก็ตามการมีบุญ ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิต แต่พวกเขามักจะมีความสามารถในการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก และผ่านพ้นไปได้อย่างสงบ และมั่นคง สิ่งนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้ว่าบุญสามารถสร้างได้ใหม่เสมอ ผ่านการทำความดีในปัจจุบัน เช่นการให้ทาน การรักษาศีล และการฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์ ท้ายที่สุดแล้วการที่เราเกิดมาในชีวิตนี้ จะมีบุญมากหรือน้อยนั้น ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญคือการดำเนินชีวิตให้ดี และสร้างบุญให้มากขึ้นในทุกวัน เพราะในที่สุดการทำความดีในปัจจุบัน คือการสร้างบุญใหม่ ที่สามารถนำไปสู่ชีวิตที่สงบสุข และมีความสุขที่แท้จริงได้เสมอ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ